ประมาณนี้
โอ้ มีน้ำมันเครื่องล้างไอดีแล้วก็ remap น้ำมันเครื่องพี่จะเอาเป็นตัวใดครับ ไอเคยใส่แบบเบอร์ใดมาบ่
ก็มีแต่ใส่ตัวดีเลยนะตัวตัวแพงสุดใส่ตลอด
ไอจำเบอร์มันไหนบ่เบอร์นี่ก็คือเบอร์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 แบบนี้นะแม่น
บ่จำบ่ได้
จำบ่ได้เนาะเลขไม่ไอจักโลครับ
แสนสี่
แสนที แสนทีผมทีแนะนำเป็นเบอร์เป็นตัวนี้ก็ได้ รถไอเรียนไกลบ่
บ่บ่บ่แม่นบ่ไกล
เรียนบ่ไกลเนาะ เรียนมือหนึ่งจักกิโลกะว่า
มื้อหนึ่งก็ประมาณห้าสิบ โดยโดยเฉลี่ย
ห้าสิบบ่
เป็นอย่างต่ำ
อ๋อ ถ้าห้าสิบเอาเป็นเบอร์สิบสามสิบก็ได้ครับ
โอเคครับ
แม่นเรียก็ใส่ดีแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นสังเคราะห์ร้อย แม่นถ้าอ้ายว่าอ้ายเคยใส่แบบดีเลยกับตัวนี้สิตอบโจทย์ดีกว่าเป็นสังเคราะห์ร้อย
สังเคราะห์ร้อย
ครับผม แล้วก็ตัวนี้กับสังเคราะห์ร้อยด้วยกันนี่ แต่ว่าราคาถูกกว่ากัน
เอาเอาตัวนี้นะครับ
ครับผม
ครับ
ตัวนี้สิแถมเสือตัวหนึ่งอ่ะแล้วก็มี remap ชุดเท่าไหร่ครับอ้ายคุยกับเพื่อนหน่อย สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับช่างปลายกามี All New นะครับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ Blue Power กามาจัดชุดโปรนะครับชุดโปร remap นะครับก็คือ remap ชุดโปร หกพันหกร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็สีได้ของต่างๆมากมายนะครับ ประมาณนี้นะครับก็จะเป็นวัดบูทนะครับพร้อมอุปกรณ์วัดบูทนะครับเนี่ย แล้วก็เป็นอุด EGR นะครับพร้อมท่อน้ำวนอ่าแล้วก็ที่มี เอเฮ็ดท้ายล่างนะครับ ตัวนี้จะเป็นท้ายล่างนะครับอ่าอุดน็อตนะครับขันน็อตเบอร์สิบสี่เขาออกขันเขาได้เลยนะครับ แล้วก็จะเป็น อุปกรณ์ชุดชุดอุปกรณ์นะครับกระป๋องแพ็กเกจซิ่งนะครับของเฟกนะครับงานเฟกอ่าพร้อมสามทางพร้อมสายวัดบูทนะครับ แล้วก็จะเป็นกรองอากาศ อ่ากรองอากาศซิ่งนะครับกรองอากาศแดงของเขานั่นเอง แล้วก็จะมีเพิ่มเติมนะครับ เป็นน้ำมันเครื่องบาโบลีนนะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ ตัวนี้สิเป็นสังเคราะห์ร้อยแท้นะครับอ่าพร้อมกรองเครื่องนะครับดีเพชรนะครับ แล้วก็สิมีบริการแถมเสือล้านนะครับ สามตัวนะครับสามรายการมันนี่ก็คือ อ่ะโอ้ลงลงลงอย่างหนึ่งลงอย่างหนึ่งก็คือล้างไอดีนะครับล้างไอดีเดี๋ยวเดี๋ยวไปเบิ่งเลขไมล์ก่อน เลขไมล์เท่าไหร่วะ เลขไมล์เลขไมล์ อ่าเลขไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นสี่พันสองร้อยกิโลนะครับอ่า ตัวนี้สิเป็นเลขไมล์อยากหลายอยู่นะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะ สำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะครับที่บ่เคยผ่านการอุด EGR หรือว่าประกันบ่เคยผ่านการเฮ็ดระบบจังสีต่างๆนี่ครับรับประกันนะผมรับประกันให้เลยว่าตันแน่นอน นะครับสำหรับ ไอ ดี นะครับก็กำลังสิออกมาแล้วนะครับนี่ ไอ ดี นะครับ นี่นะครับ ชิ้นแรกนะครับผลสรุปก็คือตันนะครับนี่นี่ที่เป็นสองลมนะครับอ่าที่ซ่อมที่ลมที่ผ่านใดนะครับ แต่ว่าขี่เข้ามามันตันออกเบิดใบเบิดนะครับ อ่า นี่ก็คือ ไอ ดี นะครับนี่ครับสภาพกังๆแบบนี้เลยเลอะๆแบบนี้ นะครับตันด้วยกันเหมือนกันนะครับนี่ อ่านี่เดี๋ยวผมสิแชร์เบิ่งว่าเป็นแนวใด อย่างผมคือว่ามันตันนะครับปกติมันจะเป็นช่องลม ช่องลมแบบนี้เลยเดี๋ยวผมจะแชร์ออกให้เบิ่งว่ามันตัน นี่นะครับ ประมาณนี้ นี่ที่เป็นช่องลมแบบเป็นประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสิทำการนะครับ เดี๋ยวสิเอาขี้เขม่าออกมาให้เบิ่งก่อน ว่าสิเป็นเนี่ยอะไรนะครับ อ่านะครับสำหรับสำหรับช่องพอดไอดีนะครับก็สิประมาณนี้นะครับดำๆจังซี่ล่ะ เห็นบ่ อ่าดำๆประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวสีทำการทำความสะอาดออกให้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวรอชมนะครับก่อนจะมาประกอบนะครับเดี๋ยวสีทางร้านเดี๋ยวสีทายให้เบิ่งก่อนอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวรอชมครับผมโอเคครับ อ่าตัวนี้นะครับเป็นสภาพนะครับของ ไอ ดี นะครับขี่ขวดขี่ขมเหลาออกมาแล้วนะครับเบิ้งนะครับนี่ หลายแห่งนะครับนี่ ขวดออกมายังไม่ทันเบิดอยู่ขนาดปานนี้แล้วนะครับ นะนะครับคือตัวนี้ อ่าเข้ากระล่างให้เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับ สภาพกะ ใหม่ๆเลยนะครับนี่พอบาเข้าล่างด้วยระบบยิงสายน้ำนะครับสะอาดหมดจดนะครับจากคราบขี้เขม่าเลอะๆตรงนี้นะครับที่ผมขวดออกให้เบิ้งนะครับนี่ อ่าล่างออกให้ยังไงนะครับนี่ นี่นะครับจากสภาพเต็มๆอย่างนี้เลย ผมล้างออกให้แบบดีเลยนะครับ ล้างด้วยระบบยิงสายน้ำนะครับ พวกปีกผีเสื้อนี่ก็ล้างให้นะครับอ่า ล้างออกให้ไม่ขาวๆนะครับ พวกตัวนี้นะครับเป็นมอเตอร์นะครับ EGR เดี๋ยว เข้ากะสีทำการประกอบเขากลับคืนใส่รถให้ลูกค้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับพอดพอดไอดี พอดไอดีก็ล้างให้แล้วนะครับ อ่าประมาณนี้นะครับสำหรับพอดไอดีนะครับ ล้างออกให้แล้วนะครับอ่าโอเคครับผม นะครับก็ถึงในในขั้นตอนการเติมน้ำมันเครื่องนะครับน้ำมันเครื่องที่ใส่ก็เป็นวาโบลีนนะครับ ห้า ดับเบิลยู สามสิบ สังสังคอร้อยนะครับอ่าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับรถนะครับ ที่ บ่ทันได้แก้ว่าวนะครับอ่าเหล็กไม่บ่ทันหลายปานใดนะครับ ถึงสี่แสนแสนนิดๆนะครับอ่า อ่านะครับกะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะครับสำหรับชุดโปรรีแมปกะติดตั้งให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับมีพร้อมรวมล่างท่อรวมไม่ดีนะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นอันดับแรกก็เป็นกระป๋องแม็กเกตนะครับตัวนี้ก็เป็นงานเฟกนะครับมีโลโก้เฟกใส่ล้อๆนะครับนี่ นะครับแล้วก็เป็นท่อล่างท่อรวมไม่ดีนะครับตัวนี้ก็จะเป็นล่างท่อรวมไม่ดีนะครับแล้วก็จะพร้อมอุด EGR ให้ไปนำเลยนะครับอ่าตัวนี้อยู่ในชุดโปรอยู่แล้วนะครับ ล่างท่อรวมไม่ดีนะครับกับพร้อม อ่าเดี๋ยวตอนนี้มาวัดการวัดน้ำมันเครื่องให้เบิ่งก่อนเพราะว่าเมื่อกี้เติมน้ำมันเครื่องเข้าไปนะครับ อ่าน้ำมันเครื่องก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์นะครับนี่อยู่ขีดที่สองพอดีนะครับนี่ อ่าโอเคนะครับ อ่าต่อไปก็คือเดี๋ยวจะพาไปเบิ่งวัดบูธตัวนี้ก็มีท้ายลงท้ายล่างนะครับเพจไทยเรียบร้อยพร้อมกรองอากาศนะครับกรองอากาศกับเปลี่ยนให้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้จะเป็นวัดบูธนะครับ หน้าดำเข็มทองนะครับหกหน้าหกสิบนะครับพร้อมขาออโต้ไทเท่ดำนะครับอ่าดูดูนะครับ
ครับผมหลังจากที่ใส่บวกกับวงกับบ้องไทยลงไทยล่างไปแล้วก็ทำการอัดไฟไปครับ
ไอ้เคยขี่ remap บ่
บัว
ไอ้ต้องลืมตัวเก่าออกเลยครับ
ลืมตัวเข้า
เมียนเปลี่ยนสไตล์ครับใหม่
ตึงเนาะ ตึงอยู่
ปกติไอ้เป็นคนขี่รถลากออกบ่ครับ
ลากรอบบ่
เมียน
กะถามว่าลากบ่มันมันก็บ่ถึงก็ลากกับฟังเสียงเอานะ
ประมาณพันสองสองพันกว่าบ่
บ่บ่ถึงบ่ถึงบ่ถึง
อืม วันนี้ผมอยากให้ไอ้ขี่ลากรอบขึ้นจัก สองพันสอง สองพันสามก็ได้จังเปลี่ยนเกียร์
โอเค ลองเบิ่งว่าติ
แม่นครับ
ประมาณนี้ โอ้
<laughs> แต่จังซี่นี่ อายกดแห้งโพดครับอืมแม่นอายต้องกดคอยก็นี่ มันสิบ่คือคันเร่งเดิมเลย ก็ผมว่า
อืม
ก็ผมว่าให้อายเลื่อนตัวเก่าออกให้เบิดแม่น ก็คือจากพันสามพันเก่าเนาะเดิมๆเฮาสิได้กดแห้งมันจังสิไป
แม่นครับกดต้องต้องกดด้วยล่ะ
แม่นตัวนี้แค่เฮาแค่คอยเติมคันเร่งไปเรื่อยๆเอาก็พอ
อืม
อ่านะครับก็เซ็ตเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะครับ remap ชุดโปรแล้วก็มีล่างเข้ารวมไม่ดีนะครับก็ไปลองรถกับลูกค้าเมื่อกี้ก็เป็นลูกค้าก็พอใจนะครับพึ่งพอใจนะครับ ลูกค้าก็ขอฝากรถไว้อีกก่อนนะครับจะข้าวนะครับสักครู่เดี๋ยวลูกค้าที่มารับรถนะครับกระสันก็เป็นมือใหม่ว่าสัน ค่าติดลมนะครับเราว่าอ่าก็โอเคนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจสีมาล่างเข้ารวมไม่ดีนะครับก็ หนึ่งนะครับถ้ารถมีเหล็กไม้หลายๆหลากาบ่ท่านได้อุด อี จี อาร์ นะครับก็ เบิ่งคลิปนี้เป็นตัวอย่างก็ได้นะครับอ่าผมกับบ่อันนี้นะครับถ้าสำหรับลูกค้านะครับพึ่งพอใจบ่สิมาล้างนะครับ แล้วก็ใครอยาก remap นะครับก็ลองเข้ามาสอบถามได้นะครับที่ร้านนัดอะไหล่ซิ่งนะครับหรือว่า ทางเพจ Facebook นะครับนัดอะไหล่ซิ่งนะครับหรือว่าเบอร์โทรศัพท์ก็ได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สาม สอง สอง หก ห้า นะครับขอบคุณครับผม